นะทบทวนธรรมะตอนเช้า อานิสงส์7ประการของการเจริญอานาปานสติ เมื่อวานอานิสงส์2ประการ ของการเจริญอานาปานสติ อานิสงส์2ประการมีหยัง อรหัตผลในปัจจุบันหรือถ้ายังมีอุปธิ คือเชื้อเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี ก็จำได้ กำลังสียองจักหน่อย
เตรียมมาจาก
การที่เฮาเห็นสิ่งปฏิกูล และไม่ปฏิกูลทั้งสองอย่างแล้วอยู่อุเบกขาได้เป็นเหตุให้ ละราคะโทสะโมหะได้การละโทสะโมหะได้โดยเด็ดขาดคือพระอรหันต์ ถ้าละได้ แบบ ที่เฮาละนะ ละได้ทั้งเทื่อ เพิ่นว่านิพพานที่เห็นได้เองหรือนิพพานในปัจจุบัน พยายามเห็นให้มันได้ สิ่งปฏิกูลหรือไม่ปฏิกูลก็พยายามอยู่อุเบกขา และการเจริญอานาปานสติก็เป็นเหตุให้เราอยู่อุเบกขาได้ ของที่น่ารังเกียจเราก็ไม่ ขัดเคืองกับมัน ของที่น่ารัก น่าพอใจ เราก็ไม่ ติดอกติดใจกับมันแต่สามารถอยู่อุเบกขาได้นี่แหละเหตุให้มันได้ เอาละราคะโทสะโมหะได้มันดีจังใด เราจะไม่คิดเพื่อเบียดเบียนตนเองไม่คิดเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น ไม่คิดเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย และก็ไม่ได้เสวยทุกขโทมนัสอันเป็นไปในทางจิต นี่ง่ายผลของการละราคะโทสะโมหะได้มันดีจริงสิ ทุกทางใจก็ไม่มี เบียดเบียนตัวเองก็จะไม่ เบียดเบียนเบียดเบียนผู้อื่นก็ไม่เบียดเบียน นี่มันดีหม่องนี้ง่าย ก็ถึงต้องมาเจริญกระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสติ เพื่อให้เราอยู่อุเบกขาได้ เมื่อเราอยู่อุเบกขาได้ในอีกมุมหนึ่งก็คือเราก็จะละราคะโทสะโมหะได้ ทุกทางใจมันก็ เบาบางลงหรือก็หมดไปขณะละได้จริงๆ อานิสงส์2ประการทราบไปแล้วนะ มันนี่อานิสงส์7ประการ ภิกษุทั้งหลายอานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรกระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่า สู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่าง นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักระงับความปรุงแต่งทางกายหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจะระงับความปรุงแต่งทางกายหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งปีติหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่า เราจักรู้พร้อมซึ่งปีติหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งสุขหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งสุขหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งความปรุงแต่งทางจิตหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งความปรุงแต่งทางจิตหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำความปรุงแต่งทางจิตให้ระงับหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจัก ทำความปรุงแต่งทางจิตให้ระงับหายใจออก สังเกตสิ่งที่ซ้ำคือหยังหายใจเข้าหายใจออก นี่เหมือนกันทุกอันหายใจเข้าหายใจออกบ่ต้องไปสนใจอีหยังก็ได้นะ อีหยังสิเป็นสิไปกะหายใจเข้าหายใจออก มีสติอยู่กับลมหายใจลักษณะจังซี่ ความปรุงแต่งทางกายก็ดีความปรุงแต่งทางใจก็ดี บ่ต้องไปสนมัน นะปล่อยมันไป นะทำให้มันหยุด คิดหยุดอยากจะทำนู่นทำนี่ให้ได้ คิดไถหน้ามองมืออื่น <laughs> ตอนนั่งสมาธิมันกัน ฝนตกสิไถหน้าไหนบ่ล่ะ
บ่ฮู้ว่าตัวบ่ตก
นี่ตัวมันนี่ปั้นแล้วติ
อยู่ที่บ้านมันตก
อยู่หน้าตกอยู่ตัวมีคนส่งข่าวมาตกแห้งคือกัน เฮากะนี่ละหายใจเข้าหายใจออกต่อไป ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งจิตหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งจิตหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักปล่อยจิตหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักปล่อยจิตหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความจางคลายหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความจางคลายหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความดับไม่เหลือหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความดับไม่เหลือหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความสลัดคืนหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความสลัดคืนหายใจออก ภิกษุทั้งหลายอานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ จะเกิดปีติเกิดสุขนะก็ต้องกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ถึงเวลาก็ต้องทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจเข้าหายใจออก ถึงเราจะเห็นความบ่เที่ยงก็หายใจเข้าหายใจออกเห็นความดับก็ดี เห็นความจางคลายก็ดีเห็นความ สลัดคืนก็ดี ก็ยัง ต้องหายใจเข้าหายใจออก ก็ยังต้องมีสติอยู่กับลมหายใจ เป็นว่าถ้าทำได้อย่างนี้นะก็จะ เป็นอานาปานสติที่ทำแล้วมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลายเมื่ออานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผล7ประการอานิสงส์7ประการเป็นสิ่งที่หวังได้ คือ ย่อมสำเร็จในปัจจุบัน ถ้าไม่สำเร็จในปัจจุบัน ย่อมสำเร็จในกาลแห่งมรณะ ถ้าไม่สำเร็จในปัจจุบัน และไม่สำเร็จในกาลแห่งมรณะ ย่อมเป็นอันตราปรินิพพายีเพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป ถ้าไม่เช่นนั้นย่อมเป็นอุปหัจจปรินิพพายี เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไป ผ่านมาสี่ข้อแล้วนะว่าหันบ่ได้นับข้อให้ สำเร็จในปัจจุบันข้อที่หนึ่ง ถ้า ไม่สำเร็จในปัจจุบันก็จะสำเร็จในกาลแห่งมรณะที่เป็นอานิสงส์ข้อที่สอง ถ้าไม่สำเร็จในปัจจุบันไม่สำเร็จในกาลแห่งมรณะก็เป็นอันตราปรินิพพายี ข้อที่สามข้อที่สี่ถ้าไม่ได้อย่างนั้นเลย ก็จะเป็นอุปหัจจปรินิพพายี เอา สี่อันนี้ต่างกันจังไดสำเร็จในปัจจุบันเข้าใจมั้ยนะ สำเร็จในกาลแห่งมรณะนะในเวลาตายก็จะสำเร็จ ถ้าบ่ได้สองอย่าง ก็จะสำเร็จในเวลาหลังตาย หลังตายก็มีสองแบบนะมีสองชื่อ อันตราปรินิพพายีกับอุปหัจจปรินิพพายี อันนี้ สำเร็จในระหว่าง ปัจจุบันสำเร็จในปัจจุบันนะยังมีชีวิตอยู่สำเร็จในกาลแห่งมรณะสำเร็จในเวลาตายอันนี้สำเร็จในเวลาหลังตาย หลังตายแล้วท่านได้ไปเกิดไม่ได้ ระหว่างที่ตายแล้วแล้วยังไม่ได้เกิดอยู่ระหว่างตรงกลาง ก็เลย ในแบบที่สี่ 5 6 7อันนี้ไปเกิดแล้ว ถึงค่อยสำเร็จไปเกิดอีกรอบนึงถึงค่อยสำเร็จ ก็เลยมีชื่อว่านะ อสังขาระปรินิพพายีก่อน ถ้าไม่ได้อย่างนั้นก็จะเป็นสสังขาระปรินิพพายี ถ้าไม่ได้อย่างนั้นก็จะเป็นอุทธังโสโตอากนิฏฐคามี ต่างกันจังไหนอสังขาระปรินิพพายีเกิดแต่ว่า เกิดแล้วอยู่ได้ไม่นานก็จะปรินิพพานคือได้ความเป็นพระอรหันต์ อายุไม่นาน อันต่อมาสสังขาระปรินิพพายีเกิดแล้วอายุนานขึ้นอีก แบบที่สาม อุทธังโสโตอกนิฏฐคามีพวกนี้ เกิดอีกและอายุยืนมาก ที่พระเจ้า เพิ่นเคยไปเยี่ยมไปยามไง พวกนี้ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า องค์ก่อนๆก็ยังอยู่ นะอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง พวกนี้เป็นเทวดาเหล่าพวกสุทธาวาส อยู่ตั้งแต่สมัย กับนี่มีพระเจ้าหาพระองค์มาดา เกิดมาแล้วสี่พระเจ้าเฮาเป็นองค์ที่สี่ องค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามพระเจ้าเราเป็นองค์ที่สี่ พวกที่ประพฤติปฏิบัติ กับพระพุทธเจ้าองค์แรก สมัยพระเจ้าเฮาขึ้นไปเยี่ยมไปยาม พวกนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ท่านในปรินิพพานท่านในพระอรหันต์ นะพวก เกิดในสมัยพระเจ้าองค์ที่สอง ได้ประพฤติปฏิบัติและได้ไปอยู่สุทธาวาส ก็ยังอยู่ พวกที่เกิดในสมัยพระเจ้าองค์ที่สาม นะก็ยังอยู่ นะคิดเบิ่งว่าพวกที่เกิดในสมัยพระเจ้าองค์ที่สี่คือพระเจ้าของเฮา ประพฤติปฏิบัติแล้วได้ไปเกิดสุทธาวาส สมมุติคิดว่ายังมีชีวิตอยู่บ่เอา มันก็ต้องอยู่นะเพราะก่อนหน้านี้เพิ่นก็ยังอยู่กัน ภิกษุทั้งหลายเมื่ออานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ผล7ประการอานิสงส์7ประการเหล่านี้เป็นสิ่งที่หวังได้จำอย่าลืมเด้อ อานิสงส์7อย่างหนึ่งสำเร็จในปัจจุบันแสดงว่าพวกนี้ได้พระอรหันต์ในปัจจุบัน สำเร็จในกาลแห่งมรณะแสดงว่าในเวลาตายก็ได้ความเป็นพระอรหันต์ ที่เหลือ2แบบแรกสำเร็จหลังตายแล้วพระท่านได้เกิดอีก อีก3แบบสุดท้ายเกิดแล้ว ถึงค่อยสำเร็จ เกิดอีกรอบนึงถึงค่อยสำเร็จเป็นพระ อรหันต์ นะพวกนึงอายุสั้นที่สุดพวกที่สองอายุก็ยืนขึ้นมาอีกหน่อย พวกที่สามอายุยืน นะ อายุยืนขามพระพุทธเจ้า ชื่อเรียกจำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ให้รู้ว่า เมื่อเราเจริญกระทำให้มากซึ่งอานาปานสติโอกาสที่จะสำเร็จ ความเป็นพระอรหันต์หรือโอกาสที่จะได้นิพพาน มีหลากหลายโอกาส ใจความสำคัญคืออยู่ตรงนี้ว่าหนึ่ง เราได้นิพพานในปัจจุบัน เราก็ได้ใน ช่วงเวลาที่ตาย หรือหลังตายแล้วก่อนไปเกิด ก็มีโอกาสบรรลุได้อีก หรือเกิดไปแล้วนะ ก็ยังมีโอกาสบรรลุได้อีกทั้งสามแบบนี่ นั่นแหละ เห็นไหมอานิสงส์ของการเจริญอานาปานสติ อานิสงส์7ประการของการเจริญอานาปานสติ ถึงบอกง่ายลมหายใจเข้าหายใจออกกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าอย่างยิ่งเห็นไหม มีคุณค่าอย่างมหาศาล ทำให้เราได้สำเร็จในปัจจุบันนี่ นั่นล่ะ การประพฤติปฏิบัติเห็นบอกไม่ต้องรอชาติหน้าไม่ต้องรอชาติต่อไปไม่ต้องรอภพต่อไป ถ้าเราทำได้ดีทำได้เต็มที่โอกาสได้ในปัจจุบัน หรือถ้าใครหย่อนไปเรื่อยๆก็ ถอยไปเรื่อยๆ จนเวลาตายเวลาหลังตายเลยไปเกิดอีกจึงค่อยได้สำเร็จ อ้าว มักแบบใด คันหวังได้ก็คือสิอยากได้สำเร็จในปัจจุบันกันละวะ นะ อันนี้ก็คือธรรมะยามมื้อเช้า นะธรรมะสำหรับค่ำคืนนี้โอ้อันนี้เอาไว้อ่านมื้ออื่น คืนนี้ก็ยังเป็นอานาปานสติอยู่ เจริญอานาปานสติทำให้กายและจิตไม่หวั่นไหว เจริญอานาปานสติทำให้กายและจิตไม่หวั่นไหวโยกโคลง เรื่องมีอยู่ว่าก็สมัยนั้นท่านพระมหากัปปินะนั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค นั่งคูบัลลังก์หรือนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบอันเดียวกันเด้อ นั่งคูบัลลังก์เนี่ยนั่งให้มันเป็นบัลลังก์นี่สินะหรือคูขาเข้ามาโดยรอบคืองอขาเข้ามา ก็อันเดียวกัน ใครจะขวาทับซ้าย ก็ได้ใครจะซ้ายทับขวาก็ไม่ผิด หรือใครจะนั่งขัดสมาธิเพชร ก็ทำได้แล้วแต่ ถนัดแบบไหน หรือใครอยากนั่งพับเพียบเอาก็เฮ็ดเอา หรือนั่งพื้นบ่ไหวไผสินั่งเก้าอี้ก็ตามสะดวก อันนี้ปรารภเรื่องพระมหากัปปินะ พระมหากัปปินะก็นั่ง คูบัลลังก์หรือนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นท่านมหากัปปินะ นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า ครั้นแล้วได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอเห็นความหวั่นไหว หรือความโยกโคลงแห่งกายของมหากัปปินะบ้างหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่าภันเต เวลาใดที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เห็นท่านผู้มีอายุนั่งในท่ามกลางสงฆ์ก็ดี นั่งในที่ลับคนเดียวก็ดี ในเวลานั้นๆข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้เห็นความหวั่นไหว หรือความโยกโคลงแห่งกายของท่านผู้มีอายุรูปนั้นเลย นะ พระเจ้าก็เลย ตรัสต่อไปว่าภิกษุทั้งหลาย ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตาม ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตามมีขึ้นไม่ได้ เพราะการเจริญทำให้มากซึ่งสมาธิใด ภิกษุมหากัปปินะนั้นเป็นผู้ได้ตามปรารถนา ได้ไม่ยากได้ไม่ลำบากซึ่งสมาธินั้น มีสมาธิอันหนึ่ง ที่ทำให้ กายไม่โยกโคลงจิตก็ไม่โยกโคลงหวั่นไหว ซึ่ง สมาธิใดที่เป็นแบบนี้ ท่านพระมหากัปปินะก็ได้สมาธินั้น และได้ชนิดที่ว่าไม่ยากไม่ลำบากและก็ได้ตามปรารถนา เอา คันพวกเฮาเฮ็ดสมาธิได้จังซี่ดีนะ ได้ตามปรารถนาได้โดยไม่ยากโดยไม่ลำบาก ถึงเวลานั่งสมาธิหลับตาปุ๊บโอ้จิตตั้งมั่นนะ ถึงเวลานั่งสมาธิปุ๊บโอ้ไม่วอกแวกคิดเรื่องอื่นเลย นี่คือได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก พระเจ้าก็ตรัสต่อไปว่าภิกษุทั้งหลาย ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตามความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตาม มีขึ้นไม่ได้เพราะการเจริญ ทำให้มากซึ่งสมาธิเหล่าไหนเล่า ภิกษุทั้งหลายความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตาม ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตามย่อมมีขึ้นไม่ได้ เพราะการเจริญทำให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิ เห็นเนาะ การที่เฮามาพยายามอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าทำไปเรื่อยๆฝึกดีๆก็จะเป็นเหตุให้ เวลานั่งสมาธิกายก็จะไม่โยกโคลงไม่หวั่นไหว จิตก็จะไม่โยกโคลงไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไปกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ เห็นว่าประโยชน์ของอานาปานสติ ภิกษุทั้งหลายเมื่ออานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วอย่างไร ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตามความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตาม จึงมีขึ้นไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่าง นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก หายใจเข้าก็รู้ตัวว่าเราหายใจเข้า หายใจออกเราก็รู้สึกตัวว่าเราหายใจออก ว่าแม่นนั่งสมาธิอยู่แต่ใจกันไหลไปทั้งอื่นนะคิดเรื่องอื่น บ่ให้เป็นดังสั้น เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำความปรุงแต่งทางกายให้ระงับหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำความปรุงแต่งทางกายให้ระงับหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งปีติหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งปีติหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งสุขหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งสุขหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งความปรุงแต่งทางจิตหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งความปรุงแต่งทางจิตหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำความปรุงแต่งทางจิตให้ระงับหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำความปรุงแต่งทางจิตให้ระงับหายใจออก คุณเนาะ อันเดียวกันอันเก่าอันเดิม ทำแบบเดิมนี่แหละ อานิสงส์ที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ กายไม่หวั่นไหวไม่โยกโคลงจิตก็ไม่หวั่นไหวไม่โยกโคลง ท่านได้จบนะ ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งจิตหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักรู้พร้อมซึ่งจิตหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักปล่อยจิตหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักปล่อยจิตหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความจางคลายหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความจางคลายหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความดับไม่เหลือหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความดับไม่เหลือหายใจออก ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความสลัดคืนหายใจเข้า ย่อมทำการศึกษาว่าเราจักพิจารณาเห็นความสลัดคืนหายใจออก ภิกษุทั้งหลายเมื่ออานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วอย่างนี้ อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งกายก็ตาม ความหวั่นไหวโยกโคลงแห่งจิตก็ตามย่อมมีขึ้นไม่ได้ ดังนี้ ก็จบไป นะเจริญอานาปานสติ กายและจิตไม่หวั่นไหวไม่โยกโคลง สุดท้ายแล้วนะ สังเกตจากที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้น ลมหายใจเข้าหายใจออกก็เห็นอยู่หั่นละใส่ใจอยู่กับลมหายใจจะยาวจะสั้นเราก็รู้ ว่ามันยาวมันสั้น หรือถ้าเราไม่สนใจว่าจะยาวจะสั้นก็แค่มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก สุขเกิดขึ้นปิติเกิดขึ้นก็ยังต้องหายใจเข้าหายใจออก ความปรุงแต่งเกิดขึ้นก็ต้องหยุดมันให้ได้แล้วก็ อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ทำจิตให้ตั้งมั่นก็ยังต้องหายใจเข้าหายใจออก เห็นความไม่เที่ยงเห็นความจางคลายเห็นความดับเห็นความสลัดคืนก็ยังต้องอยู่กับ ความรู้สึกว่าหายใจเข้าหายใจออก เหตุให้มันได้ นะ ก็จะได้อานิสงส์ตั้งแต่อานิสงส์2ประการอานิสงส์7ประการนี่ จิตไม่หวั่นไหวนะไม่โยกโคลงกายไม่หวั่นไหวไม่โยกโคลง และอีกอันนึงเนี่ยที่เพิ่นว่านะ ตาไม่ลำบาก กายก็ไม่ลำบากจิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่มีอุปาทาน ก็ยังต้องทำไว้ในใจซึ่งอานาปานสติสมาธิให้เป็นอย่างดี นี่แหละคืออานิสงส์ของอานาปานสติ ท่านในเบิร์ดเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ ก็ยังเหลืออีกเล็กน้อย พรุ่งนี้จะอ่านรวบเพราะว่าอย่างวิธีการปฏิบัติเหมือนกัน นะวิธีการปฏิบัติเหมือนกับวันนี้แต่ ผลที่เกิดขึ้นต่าง ผลที่เกิดขึ้นต่างแต่จุดหมายปลายทางคือที่เดียวกันคืออย่าง นิพพาน เดี๋ยวพรุ่งมื้ออื่นมาอ่านละกัน เดี๋ยวมื้ออื่นมันมีเรื่องอ่าน อ้าวทางบ้านมีใครมีคำถามไหม ในห้องส่งมีใครมีคำถามไหม วันนี้เปิดโอกาสให้ถาม ข้างในนี่มีใครสงสัยยังบออยากหูยังบอ จริงๆแล้วกับมันบ่มีหยังปานใดดอกเรื่องสมาธิหน้าที่เฮาคือเจริญกระทำให้มาก เฮ็ดให้มันได้ เฮ็ดให้มันได้แล้วถึงเวลาผลที่มันสิเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเอง ทางบ้านถ้าไม่มีใครมีคำถามเดี๋ยววันนี้จะสิ้นสุดแค่นี้นะ สรุปว่าไม่มีคำถามนะมานี่ วันนี้งั้นก็พอสมควรแก่เวลานะ สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา เป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูต ก็ขอให้พวกเราเอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถะ รู้ทั่วถึงธรรมะในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาค และได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม เป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลยังนิพพานพ้นทุกข์ ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด